สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องตะเพียนทองนะครับ วันนี้ผมพามาเข้าป่ากันหน่อยนะครับผม พอดีว่า อยู่บ้านก็เบื่อๆนะครับ ลำธารนี้มันจะเป็นเส้นทางไปหาน้ำตกนะครับ น้ำตกนะครับ ในป่าลึกเลยครับ ในป่านู่นนะครับ ข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ เพื่อไปตกปลานะครับ ดูซิว่ามันจะมีปลาอะไรให้ตกนะครับผม หรือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็หาพันไม้ป่าไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับผมก็ดูไปเรื่อยๆครับ นี่บอนนะครับ บอนน่าจะเป็นบอนธรรมดาครับ บอนหวานธรรมดา ไม่ได้บอนกระดาษนะครับ แต่ถ้าเจอด่างก็โอเคนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็กระแส fever ไม้ด่างแรงนะครับ เผื่อฟลุกนะครับ กล้วยปงกล้วยป่าก็มีนะครับ แต่มันจะไม่ด่าง เดี๋ยวถ้าเจอด่างก็โอ้โหฟลุกเลยละครับ เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ เข้าไปเลย let's go โอ้โห ดูครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ยังไม่ใช่น้ำตกนะครับ แต่น้ำใสมากนะครับ ฤดูฝนนะครับ ดูน้ำหลากมานะครับ แต่ถ้าน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีขุ่นให้รีบหนีเลยนะครับ <laughs> จะเห็นตัวปลาไหมแถวนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีปลาแบบพันธุ์แบบโบราณโบราณอะไร อาศัยอยู่ไหมนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ ปูนะครับ ปู ปูป่า ปู ชอบ เฮ้ย ไปไหนแล้วโอ๊ย นี่นะครับ นี่เขาเรียกปูจั่ว หรือปูหินนะครับ ปูหินปูจั่วกินได้นะครับ กินได้นะครับ ปูตัวนี้ ปูจั่วหรือปูหิน ปู ธรรมชาติน้ำตกนะครับ นี่ไม่หนีบด้วย ไม่หนีบผมด้วย โอเคไป ไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เป้าหมายแรกเราเจอปูแล้วครับ โอ้ดูตรงนี้สิครับ สวยมากนะครับ ตรงนี้ ธรรมชาติบำบัดเลยแล้วครับ โอ้ปลา มีเถาวัลย์ใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ เถาวัลย์ใหญ่ บ้านผมเรียกเคียสะบ้านะครับ เคียสะบ้า เคียบะบ้า <laughs> นะครับ เคียบะบ้า โอ้ ดูครับ แต่เรายังไม่ถึงจุดหมายนะครับ น้ำตกยังไปอีกนะครับผม ก็มันมีอยู่สามชั้น ไม่รู้ผมจะไปถึงชั้นไหนนะครับ มาคนเดียวด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดู โอ้โห นี่น่าไปปลูกบ้านนะครับ <laughs> สวยมาก แต่เอาไปไม่ได้แล้วครับ <laughs> เต็มเทอมนี่นะครับ เรามาถึงชั้นที่ 1 แล้วนะครับ โอ้ พระเจ้าจอร์จ สวยมากนะครับผม นี่แหละ เดี๋ยวผมจะลองตกแถวๆนี้ดูนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรไหม หรือไม่มีเลย โอ้ ไม่น่าจะมีมั้งครับ มันก็ต้องลองดูครับ มาดูกัน มาดูกัน ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ คันที่ใช้เป็นไผ่ข้อดำนะครับ ระยะ 18 นะครับ 18 ตกก็ตกลอยนะครับ ตกลอย เหยื่อก็เป็นไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนะครับ ขอเล็กไม่ได้เอามาด้วย ปวดหัวเลย มีแต่ขอใหญ่ จะกินได้ไหม เรียบร้อย โอ้โห ปลาอะไรครับ ปลาช่อนป่านะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งปลากั้งนะครับแถวบ้านผมเรียกปลากั้งนะครับ นี่นะครับ นี่ครีบเขาจะออกเป็นสีนะครับถ้าตัวใหญ่จะสีสวยมากนะครับ ตัวใหญ่จะสีสวยมาก นะครับนี่ครีบจะเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวหาตัวใหญ่ๆก่อนนี่ตัวเล็กไปนะครับตัวเล็กไป นี่นะครับอุ้ย ไปละไปละโอ้โห แรงดีครับปลานี่ครับ นี่นะครับ หัวจะใหญ่ๆนะครับหัวจะใหญ่ๆ แล้วก็ครีบก็จะออกมีสีนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่จะมีสีสวยนะครับ นี่ปล่อยนะครับปล่อยคืนธรรมชาตินะครับ ว้าวปู นี่นะครับ ปูจัว หรือปูหิน หรือปูอะไรเรียกตามท้องถิ่นแต่ละภาคนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ภาคเหนือแถวบ้านผมเรียกปูจัว นี่นะครับนี่ เลย นี่มาแล้วเล็ก ว่าแล้วเล็ก <laughs> ช่อนห้วยนะครับช่อนห้วย นี่นะครับ ปล่อยคืนธรรมชาตินะครับใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ เนี่ยครับดูนะครับ ปลา น้ำตกนะครับเห็นไหมมันตัวเล็กนะครับ ขึ้นมาเต็มเลย มันสีสันสวยนะครับ แต่ขอเบ็ดผมมันใหญ่อะครับ เลยเอาไม่ได้ อ้าว ติดมาตัวหนึ่ง เอา ไปแล้ว ลุมกันใหญ่เลย นะครับ อยากขึ้นมาดูนะครับ ปลาเล็กพวกนี้มันสวยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมเอาขอเล็กๆมานะครับ ตกปลาเล็กดีกว่าครับ ตกปลาเล็กธรรมชาตินะครับ เอาขอเล็กๆมาดีกว่า เพราะมันมากันเต็มเลยนะครับ ไม่กลัวด้วยครับ ดูนี่นะ เรียกมา เก้าโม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  โอ้ ขึ้นมาเต็มเลย มา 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 มันจะเหมือนเป็นสีรุ้งนะครับ ปลาพวกเนี้ย สีเหมือนสีรุ้งเลยนะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นจังเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เอาขอใหญ่มา ไม่ได้เห็นแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมาอีกครั้ง เดี๋ยวเอาขอเล็กมา โอเคครับ นะครับ จับมาได้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ มันจะเหมือนปลาซิวนะครับ อุ้ย แต่ว่ามันเป็นสีรุ้งนะ เป็นสีรุ้งนะครับ เป็นสีออกรุ้งๆนะครับ นี่ครับ เป็นสีออกรุ้งๆนะครับ หางก็จะออกแดงๆนะครับ นี่ครับ สีออกรุ้งเลยครับ สวยครับ นี่ เห็นครับ มีหนวดด้วยนะครับ มีหนวดด้วย ดูหนวดนะครับ มีหนวดด้วย สีออกรุ้งเลยนะครับ ปล่อยคืนธรรมชาติครับ ไปแล้ว บาย โอเคครับ นี่ครับ เราเจอบอนกระดาษนะครับ บอนกระดาษ นี่ บอนกระดาษนะครับ สวยเลยครับ แต่ไม่ด่างนะครับ ไม่ด่าง เอาไปไหม น้ำพัด น้ำพัดจน โอ้โห ในโคลนมีไหนละ น้ำพัดมันครับ สงสารมันมากเลย โอ้โห สวยมากครับ ใบเขียวดีมาก เดี๋ยวขากลับถ้าไม่มีอะไรติดมือน่าจะเอาไปนะครับ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน ขึ้นไปข้างบนก่อน บอนกระดาษ ถ้าด่างแล้วเป็นเรื่อง <laughs> โอ้โห มีต้นใหญ่ข้างหน้าครับ มีต้นใหญ่ข้างหน้า บอนกระดาษยักษ์ โห ตั้งตระหง่าเลยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ สวยมากนะครับ ใหญ่มาก บอนกระดาษใหญ่นะครับ บอนกระดาษยักษ์ แม่ง เจอด่างสักอันเถอะ โอ้ บอนกระดาษนะครับ โอเคครับ โอ้โห เจอฟอสซิลหอยทากโบราณนะครับ โอ้โห ยุคโดโมไซเบียน อะไรไม่รู้ พูดไม่เป็นนะครับ <laughs> หอยทากป่านะครับ นี่ โวโวโว สวยมาก เอาไปตกแต่งนะครับ กับไม้โขดก็โอเคนะครับเนี่ย ให้มันอยู่กับธรรมชาติดีแหละ แถวนี้มีแต่ปูนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นปลาเลย <laughs> แต่ปลาเล็กข้างล่างอะเยอะครับ ลงไปก็จึ๊ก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 เลยละครับ แต่ว่าผมเอาขอใหญ่มานะครับ มันตก มันไม่ติดนะครับ มีน้ำตกเล็กอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ลองตกตรงนี้ดูไหมนะครับ จะมีปลาไหมนะครับ น้ำโอเคนะครับ มีน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหย่อนเบ็ดลงนะครับ โอ้ ไม่กินเลยนะครับ น่าจะไม่มีตัวนะครับ ลืมไส้เดือนได้นะครับ ปลาโบราณน่ะมันน่าจะมีนะครับ แต่ว่ามันคงสูญพันธุ์หมดแล้วครับ <laughs> ผมว่านะ โอ้โห นี่อะไรครับเนี่ย พลูเปล่าครับ ต้นพลูหรือเปล่า พลูหรือเปล่า ดอกอะไรวะ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเก็บไปสักต้นสองต้น เอาไปเพาะดูนะครับ เผื่อดอกมันสวย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะไปพักกินข้าวเที่ยงตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ครับ พักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ โอ้ ตรงนี้สวยมากนะครับ น้ำตกนะครับ ครับ อาหารของเราวันนี้นะครับ ข้าวแคบหมูนะครับ ข้าวแคบหมู โอเค เดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อนนะครับ เจ้าที่เจ้าแดน กินข้าวกินน้ำด้วยกันนะครับเน้อ มา กินข้าวด้วยกันครับ ข้าวแคบหมู กินแล้วฝืดคอครับ <laughs> โอ้ มีบอนเล็กครับ บอนเล็ก บอนอะไรครับเนี่ย โอ้ ตกไป น่าจะบอนกระดาษนะครับ บอนกระดาษ ไม่ด่างนะครับ ไม่ด่าง แต่ก็พอสวยนะครับ บอนกระดาษต้นนี้ทำไมมันใบยาวๆ วะ <laughs> นี่ครับ มีอะไรหลายอย่างครับ นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับ ไม้ฟอกอากาศหรือเปล่า ตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นติดกับตรงนี้นะครับ โอ้ ดูครับ เข้าไปอีก ผมจะเข้าไปไม่ไหวแล้วครับ น่าจะแค่นี้นะครับผม ปลาไส้เดือนก็ลืมเอาไว้ข้างล่างนะครับ เอ้า คันเบ็ดหายอีก ไม่รู้ร่วงตรงไหนไม่รู้ <laughs> โอเคครับ ก็ได้พันไม้แปลกๆไปนะครับ นี่เหมือนมอนเตอร่าเลยครับ โอ้ นี่อันนี้ โอ้ย โอ้ย ดินสไลด์ นี่ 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 สวย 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 สวยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร เอาไปจะเป็นไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองไปปลูกดูครับ นี่นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ วันนี้ไร้สาระไปครับผม ก็พามาชมธรรมชาตินะครับ แต่ปลามันไม่มีนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราลงไปกันแล้ว นี่เป็นท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำส่งประปานะครับ <coughs> ทีแรกว่าจะพอแล้วนะครับ กับตรงนู้นนะครับ ก็พยายามมาจนได้นะครับ ความสอดรู้สอดเห็นนะครับ มาเจอจนสุดน้ำตกจริงๆครับ นี่ครับ โอ้ สุดแล้วครับ ตรงนี้น่าจะสุด แต่มีปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ปลาน้อยมากนะครับ เหมือนปลาซิวปลาสร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่คงขึ้นไปไม่ได้แล้วครับ คงสุดจริงๆ คงสุดจริงๆ โอ้ บรรยากาศนะครับ สุดยอดนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปจริงๆก็น่าจะขึ้นได้อยู่ครับ แต่ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ชันมาก โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งใหม่นะครับ ครั้งนี้ผมก็เที่ยวสบายๆนะครับ เดี๋ยวจะกลับลงไปแล้วครับ โอ้ มาไกลมาก <laughs> ก็จะมาตกปลาเล่นๆนะครับ <laughs> ก็ดูธรรมชาติด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีจริงๆนะครับ บ๊ายบายครับ โอ้ เย็น สดชื่นมาก